สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1012 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาค่ะไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่จ๋าสระโอรอเรือสอเสือค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็เช้าวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 นะคะพี่จ๋าเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจงค่ะ ด้านหลังเขียนว่ากันภัยมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋า รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจงค่ะ พ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจงค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าพ่อจงแบ่งปัน600 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็น พระวัดอนงเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าพระวัดอนงเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข2ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเบอร์2แบ่งปัน700 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นชินราชหล่อโบราณค่ะพี่จ๋าชินราชหล่อโบราณหมายเลข3ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ชินราชหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าเป็นหล่อครึ่งซี่เก่าๆหมายเลข3ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่3แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลข4เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงปุโตะค่ะ ปุโตะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลข4นะคะพี่ ปกโพหลวงปู่โต๊ะค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่4ค่ะแบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าหล่อเจ้าสัวหลังจานค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลขที่5นะคะพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวด้านหลังมีรอยจานแบ่งปัน800 บาทค่ะหมายเลข6เป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดหมายเลข6ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะจากพระรอดแบ่งปันอยู่ที่600 บาทหมายเลขที่6เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข7เป็นปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะลงลักลักล่อนเก่าสวยเลยค่ะพี่ พระปิดตาหมายเลข7ค่ะเนื้อเก่านะคะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ หมายเลขที่ 7 แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทค่ะ หมายเลข 8 เป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมปี 2512 ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เก่าสวยหมายเลข 8 ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลข 8 แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมแบ่งปัน 800 บาทค่ะ หมายเลขที่ 9 เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อสุนนะคะพี่จ๋าวัดบางปลาหมอค่ะพี่หลวงพ่อสุนนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่ามากค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินหลวงพ่อสุนค่ะ หมายเลขที่ 9 นะคะพี่หลวงพ่อสุนนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อสุนหมายเลข 9 แบ่งปันอยู่ที่ 600 บาทค่ะ หมายเลข 10 เป็นเหรียญพระอาจารย์วันวัดประสิทธิชัย 2487 ค่ะ เหรียญพระอาจารย์วันค่ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋าไม่ค่อยชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์วันวัดประสิทธิชัยค่ะ 2487 นะคะพี่จ๋า เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะ พระอาจารย์วันนะคะพี่ ไม่ค่อยชัดค่ะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่แบ่งปันให้พี่ FC ที่ 800 บาทหมายเลข 10 ค่ะ 11 เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมการเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าๆเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่าน600บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะพี่เก่ามากนะคะพี่จ๋าองค์นี้เก่ามากเลยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลข12แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ13เป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่จ๋าท่ากระดานเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าท่ากระดานนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะหมายเลข13พระท่ากระดานค่ะแบ่งปัน600บาทค่ะ14เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะหลวงพ่อจาดหมายเลข14ค่ะพี่จ๋าพ่อจาดหลังจอเจริญลาภค่ะพี่2484ค่ะพศลึกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข14แบ่งปันอยู่700บาทค่ะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะ หลวงพ่อเดิมหมายเลข15ค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ2482เก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าหมายเลข15แบ่งปันให้พี่ FC 800 บาทค่ะหมายเลข16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีรอยจานค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพ่อเดิมเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสภาพคือได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ หมายเลข16ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีรอยจานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC 600 บาทค่ะหมายเลข17เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นค่ะพี่ สมเด็จหลวงพ่ออ้นนะคะพี่จ๋า วัดบางจากค่ะ เก่าสวยหมายเลข17ค่ะ หลวงพ่ออ้นหมายเลข17นะคะพี่จ๋าพ่ออ้นวัดบางจากนะคะพี่แบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลข18เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าด้านหลังมีปั๊มแบบนี้มาค่ะพี่ พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ สมเด็จหมายเลข18ค่ะพี่18เก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นปั๊มรูปเหมือนเป็น ดอกไม้นะคะพี่สาวแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรค่ะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 600 บาทหมายเลข17ค่ะ18นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จมีคราบกรุเก่าๆค่ะหมายเลข18ค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่19ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า รบกวนติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่19แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ20ค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่หมายเลข26 600บาทค่ะ21นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญค่ะพี่ เหรียญพระราชทานปี 2500 ค่ะ เก่าเลยนะคะพี่จ๋าอันนี้เก่ามากค่ะพี่ เหรียญพระราชทานปี 2500 ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข21ค่ะแบ่งปันอยู่700บาทค่ะ22เป็นพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะหลวงพ่อโหน่งพิมพ์ซุ้มกอค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่ามากนะคะพี่ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอหมายเลขที่22 600บาทค่ะ23เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนหลวงพ่อโหน่งหมายเลข23ค่ะ หลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข23ค่ะแบ่งปันอยู่ที่ หมายเลข23 600 บาทค่ะ24เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสนิทนะคะพี่จ๋าวัดลำบัวลอยมีรอยจานด้านหลังค่ะ รูปถ่ายหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะคะพี่จ๋า มีรอยจานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังนี่ค่ะพี่รอยจานเป็นรอยจานหมึกปากกานะคะพี่จ๋า เตรียมไว้พร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะรูปถ่ายหลวงพ่อสนิทนะคะพี่จ๋าวัดลำบัวลอยค่ะแบ่งปันที่600 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1012 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า